สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการทำแบบจำลองลำไส้เพื่อใช้ในการทำหัตถการเลาะลำไส้ต่อไปค่ะ ในรายวิชานี้นะคะมีชื่อว่าการผลิตหุ่นจำลองทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ โดยอาจารย์แคนกำมณีค่ะ และทั้งหมดนี้คืออุปกรณ์ของเราที่เราจะใช้ในวันนี้ค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ นั่นก็คือบล็อกนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะ แท่งกลวงค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สามนะคะ แท่งแก้วค่ะ มีขนาด สิบห้า มิลและ สิบแปด มิลค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่สี่นะคะ ซิลิโคน สามสองศูนย์ และ สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือสบู่กันติดค่ะ เดี๋ยวเรานำไปละลายน้ำกันก่อนนะคะ หลังจากที่ละลายน้ำสบู่เสร็จแล้วนะคะ อัตราคือสบู่ หนึ่งต่อสี่ ของน้ำ ต่อไปเราจะใช้แท่งกลวงแท่งแก้วและบล็อกในการจุ่มลงไปในสบู่ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ซิลิโคนติดนะคะ หลังจากนั้นก็รอให้แห้งนะคะ พอแห้งสนิทแล้วเราก็สามารถนำไปใช้กับซิลิโคนได้เลยค่ะ และสำหรับอุปกรณ์เสริมของเรานะคะ ก็จะมีถุงมือค่ะ เพื่อป้องกันสารเคมี ตะเกียบค่ะ เพื่อคนซิลิโคน แป้งเพื่อลดแรงเสียดสีของซิลิโคน ทิชชู่และ เอ สี่ ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้โต๊ะเปื้อนค่ะ และสำหรับวัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็เพื่อที่จะจำลองลำไส้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้คุณหมอได้ฝึกทำหัตถการก่อนที่จะไปรักษาผู้ป่วยจริงๆนะคะ ดังนั้นเราก็จะทำแบบจำลองลำไส้นะคะ ที่มีสองชั้นค่ะ โดยมีชั้นนอกและชั้นใน เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำลำไส้ของเราก็จะมีขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เป็นการทำลำไส้ชั้นนอกก่อน แล้วค่อยทำขั้นตอนที่สองคือการทำลำไส้ชั้นในนั่นเองค่ะ งั้นเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเราต้องเตรียมบล็อกกับฐานก่อนนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเตรียมซิลิโคน สามสองศูนย์ นะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้ทุกคนสามารถใส่สีลงไปได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าซิลิโคนต้องใส่ตัวเร่งด้วย แล้วก็พอใส่ปุ๊บต้องรีบๆคนแล้วก็เทนะคะ สารเร่งเนี่ยเราจะใส่แค่ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าสมมติว่าเราใช้ซิลิโคน สามสองศูนย์ หนึ่งร้อย กรัม เราจำเป็นที่จะต้องใส่สารเร่ง สอง กรัมนั่นเองค่ะ เทกันเลยนะคะ พอเทเสร็จแล้วเราต้องรีบๆคนนะคะ รีบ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 คน ทำให้มันเข้ากันที่สุดนะคะ เพื่อให้เวลาที่มันแห้ง มันจะสามารถแห้งพร้อมกันหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทลงไปค่ะ เทลงไปในรูเลยนะคะ เทสูงๆนะคะ จะได้ไม่มีฟองอากาศ โอเคค่ะ เมื่อเราคิดว่ามัน มันโอเคแล้วนะคะ เราจะใช้แท่งแก้วขนาดใหญ่เสียบลงไปข้างในนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบลงไปเรื่อยๆ อย่าลืมว่าเราต้องจับบล็อกด้วยนะคะ เอ่อ หรือจะใช้เป็นยางรัดไว้ก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ซิลิโคนแบบมันไหลออกมาเยอะนะคะ แล้วเราก็เช็ดซิลิโคนที่แบบเลยออกมานะคะ เราต้องดูฐานว่าไอ้ตัวแท่งแก้วเนี่ยมันลงไปในล็อกของฐานหรือยัง ถ้ามันยังไม่ลงนะคะ ข้อเสียของมันก็คือผนังลำไส้ของเราจะเอียงหรือมันจะมีความไม่ตรงกันนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือกะ เราก็เช็คจากระยะห่างได้เลยนะคะ ระยะห่างของแท่งแก้วแล้วก็บล็อกนะคะ ที่เหลือเราก็รอให้ซิลิโคนแห้งนะคะ และนี่นะคะก็คือซิลิโคนชั้นนอกที่แห้งแล้วนะคะ เราก็จะแกะดูข้างในนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาออกจากบล็อกกันค่ะ โอเค พอเราเอาออกจากบล็อกเสร็จนะคะ เราก็ตรวจความเรียบร้อย ตรวจดูขอบดูมุมนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นบล็อกประกบนะคะ ก็เลยทำให้ขอบลำไส้ของเราเนี่ยจะมีรอยอยู่บ้างนะคะ โอเค เราก็จะได้ซิลิโคนชั้นนอกนะคะ ที่แห้งเสร็จแล้วแบบนี้ มาสู่ขั้นตอนที่สองนะคะ การทำลำไส้ชั้นในนะคะ เราจะนำลำไส้ชั้นนอกที่เราแกะออกจากบล็อกมาได้ ใส่ลงไปในแท่งกลวงที่เราทาแป้งแล้วนะคะ ใส่แบบนี้เลยนะคะ โอเค เราจะใช้ฐานนะคะ เพื่อเป็นตัวล็อก สำหรับ สองหนึ่งศูนย์ นะคะ ก็ใส่ตัวเร่ง สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับ สามสองศูนย์ เลยนะคะ เราก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้ต้องคนเร็วๆนะคะ แล้วเราก็จะเทลงไปเลยนะคะ เทสูงๆนะคะ การเทสูงๆจะทำให้ลำไส้ของเรานะคะ ไม่มีฟองอากาศนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำแท่งแก้วนะคะ แท่งแก้วที่เราแช่น้ำสบู่เสร็จแล้วนะคะ ลงไป ค่อยๆลงไปนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ซิลิโคนมันมีความหนาแน่นนะคะ มันก็จะทำให้แท่งแก้วของเรามันดัน ดันลงไปยากนิดหน่อย แล้วเราก็เช็คด้านล่างนะคะ ว่ามันออกมาหรือยังนะ ส่วนที่เกินตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดออกทีหลังได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวรอแห้งกันค่ะ โอเค และตอนนี้นะคะ ซิลิโคนของเราก็แห้งแล้วนะคะ และสำหรับซิลิโคนสามสองศูนย์ชั้นนอกเนี่ย ให้มันเหนียวๆแบบนี้จะดีนะคะ เวลาที่เราเทสองหนึ่งศูนย์เข้าไปเนี่ย มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่แยกชั้นกันนะคะ มันจะได้ติดกัน โอเค เดี๋ยวเรามาถอดออกเลยนะคะ การที่เราทาแป้งไปแล้วอะค่ะ มันจะทำให้เราสามารถเอาออกได้ง่ายมาก ระวังอย่าให้น้องขาดนะคะ เมื่อถอดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมาตัดแต่งกันค่ะ เอาส่วนที่เราไม่เอาออกไปนะคะ นี่ค่ะ ชั้นลำไส้ที่เราได้
เสร็จแล้วค่ะ นี่คือลำไส้จำลองของเรานะคะ ที่สามารถใช้ฝึกเลาะระหว่างชั้นได้เหมือนจริงเลย หวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีและสามารถนำไปทำได้เองค่ะ